แก้ว หันหน้ามาแก้วหันหน้ามา มองหน้ามองหน้าทางนี้ทางนี้แก้วมานี่หันหน้าเออเก่งเก่งเก่ง เอาหวัดดีแล้วหวัดดีแล้วแก้ว ไหนมือหน่อยมือหน่อยแก้วขอมือหน่อยแก้ว แก้วแก้วขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อย ไหนไหนไหน อ่ะไหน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  เอ มามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ แก้วมาทางนี้ อ่ะกินข้าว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  อยู่เฉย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  ต้องดีใจไม่ต้องดีใจไม่ต้องดีใจ <laughs> เห็นพี่แล้วดีใจไหม <laughs> ดีใจแหง <laughs> เฮ้ย ลูกสาวใครวะ <laughs>